การรายงานตัวและยื่นเอกสารแบบออนไลน์ เปิดไปที่เว็บไซต์ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ คลิกไปที่การเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าศึกษาต่อหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต หลังจากนั้นให้คลิกที่เข้าสู่ระบบรับสมัครออนไลน์ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและตัวอักษรที่ปรากฏ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ หน้าเว็บไซต์จะแสดงผลผ่านหรือไม่ผ่าน กรณีผลเป็นผ่านผู้สมัครต้องรายงานตัวและยื่นเอกสารออนไลน์ในระบบได้ในวันที่ เก้า และ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วิธีการรายงานตัวและยื่นเอกสารออนไลน์ให้ผู้สมัครปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง คลิกรายงานตัวและยื่นเอกสารออนไลน์ ขั้นตอนที่สอง ให้อัปโหลดภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน เมื่ออัปโหลดภาพถ่ายเสร็จแล้ว จะขึ้นว่าอัปโหลดแล้ว ขั้นตอนที่สาม คลิกช่องข้าพเจ้าได้รับทราบและเข้าใจในประกาศการรับสมัคร รวมถึงผนวกท้ายประกาศ คลิกยืนยัน เพียงเท่านี้การรายงานตัวก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกต้องอ่านและปฏิบัติตนตามเอกสารที่อยู่ท้ายใบประกาศผลด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้มารายงานตัวและยืนยันสิทธิ์ในระบบออนไลน์ในวันและเวลาที่กำหนด จะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีนะคะ การประกาศผลผู้มีสิทธิ์เข้ารับการตรวจสุขภาพ ทดสอบสุขภาพจิต และสอบสัมภาษณ์ จะประกาศหน้าเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ